ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันเสาร์วันที่ 7 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง ถูกทำให้เป็นขึ้นมากับพระคริสต์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 1 เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า พี่น้องคะ เมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์สิ้นพระชนม์เพื่อมนุษย์ทุกคน ซึ่งหมายความว่า ในทางกฎหมายนั้น มนุษย์ทุกคนรอดแล้ว แต่ความเชื่อของคริสเตียนไม่ได้เริ่มต้นจากไม้กางเขน หรือการสิ้นพระชนม์ของพระเยซู แต่จากการเป็นขึ้นมาจากความตาย การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ทำให้ชีวิตใหม่ในพระคริสต์เป็นไปได้ นี่คือเหตุผลที่วิธีเดียวที่ทุกคนสามารถประสบกับความจริงที่สำคัญของความรอดได้ คือการปฏิบัติตามโรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 ถึง 10 ซึ่งกล่าวว่า คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด พี่น้องคะจงระลึกถึงพระคำของพระวิญญาณ ซึ่งผ่านมาทางอัครทูตเปาโล ในโรมบทที่ 6 ข้อที่ 4 ว่า เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตาย โดยพระสิริของพระองค์แล้ว เราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน เมื่อพระเจ้าทำให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตาย เราถูกทำให้เป็นขึ้นพร้อมกับพระองค์เข้าสู่ชีวิตใหม่ เรากลายเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระเยซูคริสต์ มีชีวิตอยู่กับพระเจ้า พร้อมกับชีวิตที่เหนือธรรมชาติ คนที่ถูกสร้างใหม่เป็นผลจากการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ คุณได้ถูกนำออกมาจากความตายฝ่ายวิญญาณเข้าสู่ชีวิต คุณถูกทำให้เป็นขึ้นมาร่วมกับพระคริสต์และนั่งกับพระองค์ในสวรรคสถาน ตอนนี้พระคัมภีร์กล่าวว่า คุณควรแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 2 พี่น้องคะจงมีการตระหนักรู้ของผู้ที่บังเกิดจากเบื้องบน และนั่งร่วมกับพระคริสต์ในสถานที่แห่งการครอบครอง พระสิริและฤทธิอำนาจ ให้สิ่งต่างๆของพระเจ้า ของแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ที่ซึ่งคุณบังเกิดมา มีความหมายต่อคุณมากขึ้น จงพูดภาษาสวรรค์ ดำเนินชีวิต และมองจากเบื้องบน ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิต และมองจากเบื้องบน เพราะว่าข้าพระองค์นั่งอยู่กับพระคริสต์ในสถานที่แห่งการครอบครอง และฤทธิอำนาจ นั่นคือ ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่กับพระเจ้า ด้วยชีวิตที่เหนือธรรมชาติ ข้าพระองค์เดินในความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ และพระสิริ ด้วยการครอบครอง และปกครองในมิติแห่งชีวิต โดยทางพระเยซูคริสต์ ความรักของข้าพระองค์ ตั้งอยู่ที่พระองค์ และพระสิริแห่งแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ในตอนนี้และทุกเวลา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราในวันนี้นะคะว่า คนที่ถูกสร้างใหม่เป็นผลจากการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระองค์ คุณได้ถูกนำออกมาจากความตายฝ่ายวิญญาณเข้าสู่ชีวิต คุณถูกทำให้เป็นขึ้นมาร่วมกับพระคริสต์ค่ะ นั่นหมายความว่า คุณนั่งร่วมกับพระคริสต์ในสถานที่แห่งการครอบครอง พระสิริและฤทธิอำนาจ ดังนั้นจงให้สิ่งต่างๆของพระเจ้า ของแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ที่ซึ่งคุณบังเกิดมา มีความหมายต่อคุณมากขึ้นนะคะ จงพูดภาษาสวรรค์ ดำเนินชีวิต และมองจากเบื้องบนเท่านั้นนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์